สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมปราโมททุ่งปลือนะครับ นี่คือสละอินโดผลน้อยๆนะครับ ที่ติดผลแล้วนะครับ หลังจากที่ผมผสมเกสรนะครับ โดยการนำ เกสรตัวผู้ยาวๆแบบนี้นะครับ มาเคาะลงบนเกสรตัวเมียนะครับ ด้านล่างนี่คือเกสรตัวเมียนะครับ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือนนะครับ สละอินโดก็จะทยอย ติดผลนะครับ นี่ครับติดผลแล้วนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูต้นอื่นด้วยนะครับ ต้นนี้ก็ติดผลแล้วนะครับเนี่ยครับ ติดแล้วนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเดินดูเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้เป็นตัวผู้นะครับ นี่คือต้นตัวเมียนะครับต้นตัวเมียนี่ก็ติดผลแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ รุ่นนี้ผสมก่อน อีกช่อหนึ่งก็ผสมหลังนะครับก็มีหลายรุ่นนะครับ ทยอยผสมนะครับ ก่อนนี้ก็ติดผลแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับผม ผมปลูกสละอินโดไว้ในสวนยางพารานะครับ เป็นการปลูกพืชเสริมนะครับ เพราะว่าระหว่างแถวของยางพารานะครับมีพื้นที่ว่างนะครับ เราก็ลงสละอินโดลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินข้ามไปดูอีก แถวหนึ่งครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะมีต้นตัวเมียเยอะนะครับ ต้นนี้ก็ติดผลแล้วนะครับเนี่ยครับติดแล้ว ช่อนี้ก็เริ่มติดแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นกองของทางนะครับ เวลาที่เรา แต่งกอสละอินโดนะครับตัดทางออกนะครับแบบนี้นะครับ ตัดทางออกนะครับเพื่อให้ ช่อดอกเขาบานได้เต็มที่นะครับ นะครับบานออกมาแบบนี้ครับนี่คือแหลมๆนี่คือช่อดอกนะครับ ถ้าเราไม่แต่งกอนะครับ ทางสละอินโดแบบนี้นะครับ เขาจะบังช่อดอก ช่อดอกไม่สามารถแทงออกมาได้นะครับ เวลาเราแต่งกอต้องเอาทางมากองไว้แบบนี้นะครับ อย่าวางละเกะละกะหรือว่าวางเกะกะนะครับเพราะว่าเขาจะมีหนามแหลมๆแบบนี้นะครับ หนามแหลมแบบนี้ถ้าแทงนะครับก็เจ็บนะครับ ต้องไปโรงพยาบาลหาหมออย่างเดียวนะครับ มีหลายกอนะครับเยอะมากเลยครับ อันนี้ต้นตัวผู้นะครับ ก็จะมียวงยาวๆดอกเริ่มบานแล้ว เป็นปุ่มสีแดงเล็กๆอยู่ ดอกตัวผู้เยอะมากเลยครับ นี่ก็ดอกตัวผู้นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับลักษณะของเกสรตัวผู้นะครับก็จะเป็นยวงยาวๆแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เป็นยวงเป็นช่อยาวๆนะครับ เราก็เอาไปผสม กับดอกตัวเมียนะครับ สละอินโดเป็นพืชที่แยกเพศนะครับ แยกต้นตัวผู้ต้นตัวเมียอันนี้ก็ต้นตัวเมียนะครับ ติดผลแล้วนะครับนี่ครับติดแล้วนะครับเป็นช่อขึ้นมานะครับ ผมจะเดินดูไปเรื่อยๆนะครับสำรวจ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็น โอ้กอนี้ติดผลเยอะมากเลยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับ ลูกกลมๆนะครับ ช่อใหญ่ๆนะครับเนี่ยครับ ติดผลเยอะเลยครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นตัวเมียนะครับติดแล้วนะครับเนี่ยครับ ติดแล้วนะครับเนี่ยครับต้นนี้ก็ติดแล้วนะครับ นี่ครับช่อดอกเล็กๆครับ อ๋อช่อผลไอ้นี่ไอ้นี่คือช่อดอกไอ้นี่ก็คือผลนะครับ ผลติดแล้วนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ก่อนนี้ก็ติดผลเยอะเลยครับเนี่ยครับ ติดผลกลมๆครับรอบต้นเลยครับ
ตรงนั้นด้วย
ช่อใหญ่ด้วยครับเนี่ยครับ อีกประมาณห้าหกเดือนนะครับก็จะได้ทานผลสละอินโดแล้ว
ตรงนี้มีด้วย
ถ้ามีเยอะมากก็เอาไปขายด้วย
ตรงนี้ด้วย
ต้นนี้ก็ติดแล้วนะครับทยอยติดแล้วครับต้นนี้ครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับเพื่อนๆครับ สละอินโดเป็นพืชที่ชอบที่ร่มลำไรนะครับ ชอบดินชื้นๆที่ร่มลำไรนะครับ โอ้โหกอนี้ก็ติดแล้วนะครับ ติดเยอะเลยครับเพื่อนๆครับ ติดเยอะมากๆเลย ต้นนี้คือต้นอะไรเนี่ยตัวผู้มั้งเอาใช่ตัวผู้ยาวๆโอ้ว้าว
อะไร ว้าว
กอนี้ช่อใหญ่มากเลยครับ ช่อยาวด้วย ช่อทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยครับ มีเด็กมาแอบดูด้วยครับ ลูกสาวครับน้องใบปาล์ม ดูไปเรื่อยๆนะครับเดินดูไป ปีนี้ฝนตกนานนะครับ ฝนตกนานทำให้สละอินโดติดผลเยอะ ติดผลเยอะก็คือ มาจากที่ออกดอกเยอะนะครับเนี่ยครับดอก
มีสีชมพูด้วย
ช่อนี้ผมผสมไปเมื่อวานนะครับ เนี่ยครับผสมไปเมื่อวาน ส่วนช่อนี้ก็ผสมไปวันก่อนนะครับเนี่ยครับ วันวันก่อน ก่อนนี้ก็ติดผลแล้วนะครับ อายุประมาณสามปีครับตอนนี้ติดแล้วครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับ